ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดเจ็ด เจาะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เม็ดเดียว เจ็ดเก้า ชุดสามตัว สามเจ็ดเก้า แปดเจ็ดห้า และ หนึ่งเจ็ดสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ